แด่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อันสิบนิ้วเรานี้ ย่อมมีค่า จะวันทา ใครก็ต้อง มองให้ที กราบอาจารย์เจาะจงเป็นสงฆ์ดี เป็นราศี มีกุศล ทุกคนเถิด ขอ ความเป็นมหามงคล อันสูงสุด จงมีแด่องค์หลวงปู่ พระอาจารย์ทุกประการเถิด ขอ ความเป็นมหามงคล อันสูงสุด จงมีแด่องค์หลวงปู่ พระอาจารย์ทุกประการเถิด ขอ ความเป็น มหามงคล อันสูงสุด จงมีแด่องค์หลวงปู่ พระอาจารย์ทุกประการเถิด
สาธุขอบใจ กราบพระ คุกเข่า พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเส
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
กราบ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ขอบใจลูกหลานทุกคนที่ทำให้พลกรรมอันงดงาม ในวันเกิดของครูบาอาจารย์ให้รุ่ล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี ขอบใจชาวครอบครัว ครอบครัวชาวธรรมะอิสระทุกท่านที่เสียสละแรงกายแรงใจกำลังทรัพย์ สติปัญญารังสรรค์การงาน ของอาวาสวัดอ้อน้อยในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จนบรรลุถึงเป้าหมายสำเร็จสมบูรณ์และสมหวังสมประสงค์ สวยงามตลอดมา อย่างไม่มีที่ติ ขอบใจ คณะทำงานทุกท่านแม่ครัว คนนำเอาอาหารมาให้จัดโต๊ะอาหาร จัดซุ้มอาหาร รวมทั้งคณะทำงานที่ดูแลจราจร ความปลอดภัย และ มูลนิธิธรรมอิสระมูลนิธิอโรคยาศาลาที่ทำให้ภารกรรมต่างๆอันยิ่งใหญ่ของอาวาสนี้ที่มีไม่จบไม่สิ้นรุ่ร่วงสำเร็จไปได้ อย่างสมบูรณ์ ขอขอบใจเทพยเจ้าเทวาอารักษ์และเทพยาดาฟ้าดินทั้งหลาย ที่ช่วยให้กรรมและการงานต่างๆของอาวาสและพระศาสนานี้ บรรลุวัตถุประสงค์สำเร็จสมหวังสมปรารถนาและไม่มีอุปสรรคขวากหนามมากางกั้น จนมีชัยชนะ มีอำนาจพลังตบะและสำเร็จ ขออนุโมทนาในบุญที่ลูกหลานได้ช่วยกันสร้างรังสรรค์ในวันเวลาค่ำคืนที่ผ่านมา ที่ช่วยกันพากันปฏิบัติธรรม ศึกษาอบรมฝึกฝนดัดกายวาจาใจของตนให้อยู่ในธรรมในศีลในสมาธิในปัญญา ขอบุญทั้งหลายที่ลูกหลานได้สร้างสรรค์และได้กระทำแล้ว จงเพิ่มพูนมากมาย มากมีประดุจดังเมล็ดพืชที่อยู่ในธนานทองคำ จนเต็มเปี่ยมล้นพ้นแล้วก็งอกงามไพบูลย์อยู่นอกเหนืออาณาเขตของธนานเหล่านั้นจนยิ่งใหญ่ผลิดอกออกผลไม่รู้จบสิ้น ขอลูกหลานจงปลอดภัยแคล้วคลาดเดินทางโดยสวัสดีทุกท่านทุกคนเทอญ
กราบ กราบ กราบ
เอาของไปแจกได้
กราบ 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 ค่ะสำหรับวันที่ หก มกราคมนะคะยังมีการปฏิบัติธรรมเหมือนเช่นเคยค่ะในช่วงเช้าองค์ครูบาอาจารย์จะมีเมตตารักษาโรคนะคะให้กับผู้ป่วยค่ะใครที่ต้องการที่จะรักษาโรคก็มาลงทะเบียนได้ตอน เจ็ดโมงเช้านะคะแล้วก็องค์ครูบาอาจารย์ก็จะเริ่มรักษาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงบ่ายค่ะก็จะเป็นการ แสดงธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะในอาทิตย์ที่สองของเดือนค่ะ อาทิตย์ อาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์ต้นเดือนนะคะขอประทานอภัยค่ะวันที่หกมกราคมค่ะ
<laughs>
มาก็เป็นนานะไม่รู้อยู่ว่า มาแล้วเพื่อนกลับห้องแหม่มบ้านไม่เลยว่าเพราะว่า ที่มาเองนะ ว่าพอคุณตาไม่ได้แต่รถมาแล้วก็
จะจะเอารถมา ก็มีอาโกบอกว่าอาโกจะมา
ก็มากันเรื่องแบบเดิมคุณตาแม่ก็
เดี๋ยวจะกลับด้วยก็ได้นะ นานมาก
ไม่ใช่เห็นพี่คนเรียกเฮ้ยคุณอ้อมคุณอ้อมค่ะ ถ้าเกิดอีกหน่อยมานี่จะโทรเบอร์คุณอ้อมไหม คุณอ้อมผ่านสะพานสอง อ๋องั้นคุณอ้อมผ่าน ผ่านบิ๊กซีไหมผ่าน
แล้วลง โม
<laughs>